iQOO Neo สิบ สมาร์ทโฟนตัวแรงเปิดตัวในประเทศไทยแล้วนะครับ โดยชิปเซ็ต Snapdragon แปด เอส Gen สี่ Plus ชาร์จเร็วนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ และแบตเตอรี่ให้มาเยอะมากถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ในราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ
สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
เปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน iQOO สิบ อัดแน่นด้วยฟีเจอร์หลาย ๆ ตัวเลยที่มีความน่าสนใจนะครับ ซึ่งสโลแกนเขาก็คือเต็ม max ในทุก max นะครับ ก็คือ power to win เนาะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับขุมพลังนะครับ Snapdragon แปด เอส Gen สี่ นะ ซึ่งทำให้รุ่นนี้เนี่ยมีความสามารถที่แบบเยอะมาก แล้วก็มีชิปเซ็ตกราฟิกก็คือ คิว หนึ่ง นะครับ iQOO ปรับแต่งให้มีการอัปเกรด ประสบการณ์ในการเล่นเกมนะครับที่มากขึ้น แบตเตอรี่ให้มาอึดมากถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ Flash Charging นะครับ ก็คือชาร์จได้เร็วและใช้งานได้อย่างต่อเนื่องด้วย ส่วน แรม นะครับ มาตรฐาน แอล พี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ Ultra นะครับ ให้มาถึง สิบหก กิก รอม ยู เอฟ เอส สี่จุดหนึ่ง นะ มาพร้อมกับเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ที่เข้ามาทำให้มือถือรุ่นนี้เนี่ยตอบโจทย์ต่อสายเกมมิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์เกม Super Resolution นะครับ เทคโนโลยี Ultra Low Latency นะครับ Frame Implementation เนี่ยก็คือช่วยปรับ frame rate นะครับที่สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ช่วยในเรื่องของการแบบเออเล่นเกมได้ดีมากแหละ แล้วก็มีในเรื่องของการระบายความร้อนเนาะ วี ซี Cooling นะครับ ขนาดใหญ่พิเศษที่ เจ็ดพัน ตารางมิลลิเมตรด้วยนะครับ แล้วก็มีครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกล้องนะครับของ Sony เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของความละเอียดที่สูงถึงเอ่อ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ และในส่วนนี้นะครับยังมีใน เอ่อสีนะครับที่เขาวางจำหน่ายนะครับ สองสีคือสีดำ Cosmic แล้วก็สีส้มนะครับ Racing Orange นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีวางจำหน่ายในประเทศไทย ราคาที่เขาวางจำหน่ายนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีเปิดโปรโมชั่นนะครับในทาง Lazada Shopee TikTok อะไรเงี้ยจะมีส่วนลด สองพัน บาทนะครับ เริ่มต้นที่แรม สิบสอง กิกหน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับ ส่วนแรม สิบหก กิกหน่วยความจำ ห้าหนึ่งสอง จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ใครสนใจก็ไปตามกันได้เลยนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ